ตัวอย่าง สี่จุดสามหก จงแสดงว่าอนุกรม สอง แฟกส่วน สี่ บวก สี่ แฟกส่วน สี่กำลังสอง บวก หก แฟกส่วน สี่กำลังสาม บวกไปเรื่อยๆตัวนี้นะครับลู่ออก ให้แสดงแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะแสดงโดยการทดสอบโดยอัตราส่วนนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับผมก็ กำหนดให้นะ กำหนดให้นะครับ ยู เค มีค่าเท่ากับลำดับที่ทำให้เกิดอนุกรมนี้นะครับนั่นก็คือลำดับ สอง เค แฟกส่วน สี่ ยกกำลัง k นะครับ ดังนั้นนะครับผมก็คำนวณโรออกมาโรมีค่าเท่ากับลิมิต ยู เค บวกหนึ่งส่วน ยู เค นะครับโดยให้ k ไปที่ infinity อ่าก็แทนค่าลงมานะครับก็จะได้ลิมิต k ไปที่ infinity ของ ยู เค บวกหนึ่งนั่นก็คือ สอง เค บวกหนึ่งแล้วก็ fac นะครับส่วนด้วย สี่ ยกกำลัง k บวกหนึ่งนะครับ ก็คือแทน k สองตัวนี้ให้กลายเป็น k บวกหนึ่งนะ อ่า ส่วน ยู เค ก็แทนตัวนี้ลงไปได้เลยนะครับ ยู เค ก็คือ สอง เค fac ส่วนด้วย สี่ ยกกำลัง k นะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับลิมิต k ไปที่ infinity ของ สอง เค บวกสองอ่า ส่วนด้วย สี่ ยกกำลัง k บวกหนึ่งตัวนี้กลายเป็น สอง เค บวกสอง ไปแล้วนะครับเพราะว่าสองคูณกับ k บวกหนึ่งอยู่เนาะผมก็กระจายสองเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กลับเศษเป็นส่วนกลับขึ้นมาคูณนะครับดังนั้นก็จะได้เป็นใส่วงเล็บซะหน่อย ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็น สี่ ยกกำลัง k ส่วนด้วย สอง เค fac นะครับ อ่าเป็นแบบนี้ ดังนั้นตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับลิมิต k ไปที่ infinity ของเทอมนี้นะครับคูณกัน สังเกตว่าสองตัวนี้หารกันจะได้เศษหนึ่งส่วนสี่นะ อ่าไม่เป็นไรผมเขียนให้ละเอียดหน่อยนะครับ ตรงนี้จะได้เป็น สอง เค บวกสอง fac ส่วนด้วย สอง เค fac นะครับ อ่าแล้วก็คูณกับ สี่ ยกกำลัง k ส่วน สี่ ยกกำลัง k บวกหนึ่งนะครับ อ่าดังนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตนะครับ k ไปที่ infinity สองตัวนี้หารกันได้เท่าไหร่อ่า อาจจะต้องกระจายเทอมนะถ้าเรามองไม่ออกนะครับ กระจายเทอมตัวข้างบนก็จะได้เป็นหนึ่งคูณสองคูณสาม คูณไปเรื่อยๆจนถึง สอง เค อ่าก็จะมี สอง เค บวกหนึ่งอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น สอง เค บวกสองนะครับ ใช่ไหมเพราะเป็น สอง เค บวกสอง fac ดังนั้นก็คูณกันไปเลยตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง เค แล้วก็เป็น สอง เค บวกหนึ่ง แล้วก็เป็น สอง เค บวกสอง นะครับ ส่วนตัวนี้คือ สอง เค fac ดังนั้นก็คูณกันมาตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม คูณกันมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง สอง เค ลบหนึ่ง อ่า แล้วก็มาถึง สอง เค นะครับ และตัวที่อยู่ข้างหลัง ตัวที่คูณอยู่ข้างหลังก็คือ สี่ เค ส่วนอ่า สี่ยกกำลัง k ส่วน สี่ ยกกำลัง k บวกหนึ่ง สองตัวนี้หารกันได้ส่วนหนึ่งส่วนสี่นะครับ ทีนี้ หนึ่ง หาร หนึ่ง ได้ หนึ่ง สอง หาร สอง ได้ หนึ่ง สาม หาร สาม สี่ หาร สี่ ห้า หาร ห้า ได้ หนึ่ง หมดเลยนะครับ สอง เค ลบหนึ่ง หาร สอง เค ลบหนึ่ง ได้ หนึ่ง สอง เค หาร สอง เค ก็ได้ หนึ่ง ดังนั้นตัวที่เหลือก็จะมีอยู่ สอง ตัว นั่นก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ลิมิต อ่า k ไปที่ infinity ของ สอง เค บวกหนึ่ง คูณ สอง เค บวกสอง แล้วก็หาร สี่ นะครับ อ่า ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ผมหาร k นะครับ ทั้งเศษและส่วน หาร k กำลังสองนะครับ ต้องหาร k กำลังสอง ไม่ต้องหารก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ต้องหารก็ได้ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ข้างบนนี้มันมี k เห็นไหมสองเทอมนี้มันมี k take limit ให้ k ไปที่ infinity นะครับ ดังนั้นก็จะได้สองเทอมนี้ แต่ละเทอมก็ ลู่เข้าหา infinity ดังนั้นท้ายที่สุดตรงนี้ลิมิตก็มีค่าเท่ากับ infinity นะครับ อ่า พอตัวนี้ลิมิตมีค่าเป็น infinity นะครับ ดังนั้นก็จะเข้ากรณีที่สองของทฤษฎี สี่จุดยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่กรณีที่สองนะครับ คือ rho มีค่ามากกว่าหนึ่งหรือเท่ากับ infinity ถ้าเป็นแบบนี้ให้สรุปว่าอนุกรมลู่ออกนะ ดังนั้นตรงนี้นะครับผมก็สรุปเลยนะครับว่าดังนั้น ดังนั้นนะครับ อนุกรม สอง fac ส่วนสี่บวกสี่ fac ส่วนสี่กำลังสองบวกหก fac ส่วนสี่กำลังสามบวกไปเรื่อยๆตัวนี้ ลู่ออกนะครับ